นี่คือพญามุจลินนาคราชของวัดศรีจันทราวาสบ้านหนองจันตำบลท่าคออำเภอเมืองจังหวัดนครพนม วัดศรีจันทราวาสอยู่ติดถนนสายนครพนมอำเภอธาตุพนม ห่างจากตัวเมืองประมาณห้ากิโลเมตร มีหลายคนผ่านไปมาอาจจะไม่ได้สังเกตเพราะมีต้นไม้ใหญ่น้อยบดบังอยู่ ถ้าหากเข้าไปภายในบริเวณวัดศรีจันทราวาส มองด้านขวามือ ท่านจะต้องตกตะลึงเมื่อพบเห็นพญามุจลินนาคราชองค์ใหญ่ ชูเศียรเจ็ดเศียรแผ่พังพาน สูงประมาณเก้าเมตรโดดเด่นเป็นสง่าขนาดมหึมา ลำตัวใหญ่ประมาณเมตรเศษ คดเคี้ยวเลี้ยวลดไปตามพุ่มไม้ยาวประมาณร้อยกว่าเมตร สีสันสวยงามน่าเกรงขาม สอบถามพระอธิการชาติชายโชติโกเจ้าวาดวัดศรีจันทราวาส ท่านเล่าให้ฟังว่า ท่านได้ทลายกำแพงแก้วอุโบสถภายในวัดเพื่อปรับปรุงพัฒนา ตกกลางคืน มีนิมิตเห็นงูใหญ่เลื้อยออกมาจากอุโบสถ ท่านได้อนุญาตให้บูรณะโบสถ์ เมื่อบูรณะเสร็จแล้วก็จะเข้าไปอยู่ใหม่ ก็นับเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างร่วมกับหลวงปู่ฤาษีสมชายวิจิตโตจากวัดสวนหินผานางคอยอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี
นิมิตเห็น นิมิตเพิ่นโผล่ขึ้นเห็นตรงนี้เลยได้สร้างขึ้นมา ทุบกำแพงแล้วรื้อกำแพงเก่าทำใหม่ บูรณะใหม่ ก็นิมิตเห็นเพิ่นเลื่อยออกจากอุโบสถนั่นแหละ เลื่อยออกไป เวลาบูรณะเสร็จเพิ่นได้กลับคืนมา
วัดศรีจันทราวาสเป็นวัดเก่าแก่อายุร่วมร้อยปี มีเจ้าวาดมาแล้วร่วมเจ็ดรูป มีโบราณสถานพระธาตุเจดีย์ ชื่อศรีบูรพาจารย์ อยู่บริเวณใกล้ๆกับพญามุจลินนาคราช ภายในบรรจุของมีค่าพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุหลวงปู่ศรีทัตญาณสัมปันโน หลวงปู่พรหมาเขมจาโรและอธิธาตุของอดีตเจ้าวาดวัดศรีจันทราวาส ลักษณะพระธาตุเจดีย์ส่วนล่างคล้ายระฆังคว่ำ ส่วนบนทรงเหลี่ยมจำลองแบบมาจากพระธาตุเมืองเวียงจันทร์ประเทศลาว
เราระลึกถึง บุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ได้เคยพร่ำสอนเรามานะ เราอนุรักษ์ เป็นที่สักการะของชาวบ้าน เพื่อตอบแทนบุญคุณ อดีตเจ้าอาวาสทุกรูปแหละแล้วก็ครูบาอาจารย์ ที่เราเคยเล่าเรียนมานะ
สำหรับโบสถ์วัดศรีจันทราวาสนั้น ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่งดงาม เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั้งใกล้และไกล ต่างเดินทางมาสักการะขอพร มีความศักดิ์สิทธิ์ สามารถดลบันดาลได้ดังใจหมาย
D J Erwin.